สวัสดีครับผม วันนี้เอาไก่ใหม่มาเปิดครับ สามตัวครับวันนี้ครับผม
ห้าพันบาทห้าพันบาท
ตัวแรกผมเป็น ไอแดงใบเล่ครับผม อายุดีครับตัวนี้ สายปืนสายคืนได้หมดครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้ เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับผม พร้อมต่อ ตัวที่สองประดู่ทรงป่าครับตัวนี้มาใหม่ครับผม เพิ่งจับมาครับตัวนี้ เพิ่งฝึกเข้าหลักเข้าอะไรไป ทรงป่าครับตัวนี้ ประดู่ตัน ตัวนี้เปิดอยู่ที่ หกร้อยครับผม มาตัวที่สามครับ พริกขี้หนูตัวนี้ครับไซส์มินิ เอาไปลองมาแล้วตัวนี้ครับลองมาแล้วหนึ่งครั้งได้ทะเลหนุ่มเหมือนกันครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดที่ห้าร้อยบาทครับผม
เดี๋ยวจะลงมาพูดลูกรู้นะ ทีนี้การที่เราถามตำรวจจับแล้วเดี๋ยวได้ทีการเลย หมดน้ำหมดน้องมาพูดทีการเลยน้ำตัวตามน้องตัว
มีไก่ตัวนี้ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม ของ เราสายต่อครับไผ่เราสายต่อของเรา
มาได้ปัญหาจะจับ
ตัวนี้ พริกขี้หนูครับตัวนี้ครับผม ได้เรื่องครับตัวนี้ เผ็ด สายตีครับผม ตัวนี้เพิ่งจับมาครับไอ้ประดูตันครับ ส่งป่าที่เปิดที่หกร้อย ไม่รวมส่งครับ ตัวนี้ห้าร้อยครับไม่รวมส่งครับผม ไอ้แดงใบเล่ห้าร้อยสายปืนสายคืนได้หมดครับตัวนี้ครับผม
อุ้ยบอกไว้เลยไม่เลย
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรเหมือนเดิมครับค่อยคุยกันรู้เรื่องเอาคนที่ชอบครับโทรเข้ามาครับผม ไม่ชอบอย่าโทรมาครับ คนที่อยากได้โทรมาเลยครับผม ค่อยค่อยคุยกันรู้เรื่องครับผม สวัสดีครับ